มันติดลิขสิทธิ์
พี่นึกว่าแต่หน้ากล้องนะ
มันต้องพูดเยอะๆมันต้องพูดเยอะ
ไม่พี่ไปแอบถ่ายพี่ เธอต้องถ่ายตัวเองด้วย
ๆฮะ
การทางมานี้พี่หมูแกมาเสร็จเลนกับฉันดู พี่หมูแกมาเสร็จเลนดูสิ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ชู
ไอ้
เสร็จเลนเสร็จเลน
ทหารเกณฑ์ทหารเกณฑ์ทหารเกณฑ์ไปทหารเกณฑ์ฟัง
เสร็จเลน
โอ้ร้องเพลงมันไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย
เรา
อันนี้เต็มๆเลย เป็นคลิปที่ต้องพูดมากไง อันนี้คือไก่ย่างท่าซาก
เป็ดค่ะเป็ดค่ะ
ฮะ
เป็ดย่าง
เป็ดย่างเป็ดย่าง
เอาเป็ดย่างเป็ดย่างคูเมือง
เป็ดย่างพี่ไม้ โอ้คูเมืองเลย คูเมืองกันต่างหากพี่ไม้กันต่างหาก
มากี่โมงอยู่ของเครื่องเสียงนี่
สวัสดีครับ
มากี่โมง
วันนี้ไปเย็นบ่ายๆไปไหน
ไม่พี่มากี่โมง ฮะ
ไปไหน
มานี่เนี่ยกี่โมง
ตั้งแต่บ่าย 3 โมงแล้ว
ผมมาตั้งแต่กี่โมงยังไม่เห็นเลย
ก็ผมอยู่หลังเวทีเนาะ
ฮะ ไม่มีหรอกผมไปมาแล้ว
โอ้โกหกไม่ได้เลยดีว่า
พี่ฮะเฮ้ย
โกหกไม่ได้
โกหกผม
โอ้ยฉันมาดูรอบเลยเหรอเนาะ
นะ อันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติไปตัว
พรุ่งนี้ไปหาลูกสาวไปเนี่ยตอนเย็น ตอนเย็น
แขกผู้มีเกียรติมาแล้วโอ้ยขาวแต่
เออเดี๋ยวจะไปซื้อบ้านกับลูกสาวไปซื้อบ้านกฐิน
น่ารักซื้อกับผมดิ
อ้าวมีเนี่ย
มีเต็มรถอยู่โอ้ยขาวเนาะ
เออ เอามา เอาก็อยากซื้อกับลูกสาวเนาะไปหาลูกสาวเดี๋ยวเนาะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ก็ซื้อนี้ก่อนก็ได้
เออ
น่ารัก เนาะ
งั้น ก็ซื้อกับแกดาเดี๋ยวซื้อกับลูกสาวดา
ฮะ ไม่ก็ซื้อก็เอาค่อยเอาไปให้นางเซ็น เอ้ยนี่ก็สิทธิ์สวัสดีครับป๋า ยิ้มหน่อยยิ้มเยอะ นี่คณะผู้จัดนะครับป๋าเผือก เลยขอเผือก แต่
35
เอ
ไปสุรินทร์หาพ่อ
ฮะ อะไรนะป๋าพูดใหม่ดิ อยู่บาก้าไม่ได้อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้าสาวหน่อยแบบแท้กันแหละ
แสดงว่าเป็น FC บ่
เออพี่เอฟซี
FC ผู้ใด
นะ FC โตตัวเนาะ เขาก็เห็ดโตเนาะ
เบิ่งผู้ใด
อานะ สุดยอดสุดยอด
ป๋าอุดป๋าอุด
ทุกวันนี้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เด้
ผู้จัดการใหญ่
โว้ย
พูดอยู่เลย
โหลเห็นแล้วเห็นสถานการณ์แล้วผมหนีมานี่แล้ว นี่ท่านนายกสมาคม
เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาเลย เดี๋ยวมายัง
ไม่ไก่ยัง ใส่หลับ
สุรินทร์ยังไม่มา
ยังสุรินทร์ยังไม่เห็น สุรินทร์สักคนเลย ป่ารื่นนะฮะโอ้โหแค่ชื่อนี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะ
ป๋าจะรื่นป๋าจะรื่น รอเรือต้องหันนิดนึง
ต้องจะลื่น
จะรื่นจะรื่น
ต้องรอเรือให้ชัด
ต้องรอเรือให้ชัด ตกลงอยู่โคราชหรือว่าอยู่สุรินทร์
นี่
ฮะ
ท่านผู้นำฮะ
รื่น
นี่ท่านผู้นำนะครับ
รื่นเปื้อนรื่นเปื้อนเลย
นายก
ท่านนายกสมาคมนะครับ ท่านนายกเกียรติภูมิ
นายกเห็นถ่ายรูปกระโดดตัก1.2 ล้านว่ะ
12 ล้าน
เออ12 ล้านเนี่ย
ครับ
ก็ตัดไหน
เป็นหนี้เลยครับ
อ๋อ
ผมว่าเอ๊ะนายกก็ไป ออกรถมาไหนก็มันถ่าย
เป็นหนี้ลายเขาเรียกคนมีเครดิตครับ
อันนี้ของสมาคมเลยนะครับกาฬสินธุ์ สน.นึกว่าไผ่
ไอ้เบิ้มอ่ะ
สน.สวัสดีครับป๋า
ไอ้เบิ้ม
ยังไม่ได้เห็นโทรหากันเลยผม มานอน
บอกมันมาพร้อมพี่นะ
เห็นวัยรุ่นอยู่กันเลยแบบผมมานอนเนี่ยเพิ่งตื่นแล้วก็เห็นหลังพี่โอไวๆแหละเดินลงตามกันมา
ตอนที่พี่ไปนะ
ไม่ลงมาจากโรงแรม
อ๋อ
นี่รอ นี่รอสมาคมแต่ละสมาคมมานะครับ
จะไม่มีวันที่ลดน้อย
แล้วก็รอประธานในพิธี
ยินดีต้อนรับผู้ที่เดินทางเข้ามาถึงด้วยแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้ยังอยู่กับพวกเรานะครับผมอยู่ด้วยกันโดยตลอดในค่ำคืนวันนี้ครับผม
มงคลเสถียรตระกุลนะครับ นี่ครับหน้าตาผอ.ปุ๋ยตารถเกษตร ใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับที่ได้รู้จักกัน
ปุ๋ยตารถเกษตรทำไมเขาเรียกรถอีแตนครับพี่
ชื่อเล่นชื่อเล่น
เหรอ
ชื่อเล่นคือโรอีแตน ชื่อเอาชื่อแบบชื่อจริงๆอ่ะเวิลเฟิร์ด ชื่อเป็นทางการโลกเกษตร ชื่อไปวัดชื่อบุญชื่อเล่นโรอีแตน
โอ้ปวดหัว
ครับ อย่าไปปวดหัวอย่าไปหัวคือจริงๆแล้วก็ตั้งรถเกษตรครับแต่ชาวบ้านก็เรียกรถอีแตนอีแตนอีแตนก็เอาอีแตนก็อีแตน
เหรอ
อีแตนก็อีแตนตัวประมาณนี้ครับ
สนใจเป็น สปอนเซอร์หมอลำไหมล่ะ
หมอลำอะไร
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอเคเดี๋ยวไปติปรางวัลสปอนเซอร์อะไรใส่เสื้อ
โอ้ยปีละ2 ล้านหนึ่ง
ใส่เสื้อใช่ไหม
เออปีละ2 ล้าน 200กว่างานนี่
อ๋อ 200กว่างานเลยเหรอ
เออ
เอาไว้จ้างไป ขึ้นเวทีแถวบ้านเนี่ย
โอ้จ้างเขา มี เคยไปดูไหมนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดู
ที่ไหน
แยกหนองพระองค์เนี่ย ชีวิตต้องไปดูบ้างการตลาด <coughs> หาเรื่องกับผอแล้ว โทษนะครับลูกพี่โทษนะครับ เอาจริง นี่เราพาผอโอไปดูหมอลำนะครับพวกนี้ คอนเทนต์
มันจะฟ้อนม้วนไป
แต่สภาพจะไปได้หรือเปล่าเรา
ม่วนอะไรนะม่วนหน้าแฮน
เอาก็ไปดูว่าเขาไปลงโฆษณาหมอลำเขาเป็นยังไง กลุ่มลูกค้าเป็นยังไง2 ล้านนี่คุ้มไหม คือจ่ายจริงประมาณ150,000โอ้ประมาณ1.5 ล้าน
1.5 ล้านใช่ป่ะ
ถ้าไม่เอาโฆษณากับล้านหนึ่งคือไม่ต้องเอาเพลงโชว์ อีก500,000อ่ะ
โอ้ย1.5 ล้านนี่เก็บงบไว้ให้พวก พนักงานเข้าไปเที่ยวดีกว่า ไปได้เยอะแยะเลย
<laughs>
ไปสปอนเซอร์อะไรหมอหลอกหมอลำ
เอาเดี๋ยว
พาพนักงานก็ไปเที่ยวคุ้มกว่าเยอะ
พาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
นะ สปอนเซอร์สมาคมนี่เพียบ
นี่ พ่อเราคัดมาแบบ
เอเจนซี่
ตั้งใจคัดไหมนี่
นะมึงเฮ้ยทำไมมึงสู้บุรีเอ้ย้สู้สุรินทร์ไม่ได้นะเว้ย
โอ ไม่ ไม่
คนนี้เป็นคนเลือก คนนี้เป็นคนเลือกครับ
โอ
สู้สุรินทร์ไม่ได้คือเดี๋ยวแม่งตกเกต
้
สู้ดีแล้วไม่ได้ใครเลือกมาเนี่ย
ผ่าน 50%